ด้วยเชิงการเมืองว่าขืนปล่อยงักฮุยเติบโตต่อไปจะเป็นอันตรายต่อราชบัลลังก์ ตรงนี้นะ มันนักการรบ มันไม่ได้มีสโคปที่จะ รวมไปถึงการเมืองเพราะฉะนั้นเมื่อกี้คุณพูดถึงเงินเดือนขึ้นของ นักการเมืองจึงไม่ได้อยู่ในหัวข้อของซุนวูวันนี้นะครับ
อาจารย์ก่อศักดิ์ไม่ต้องตอบแล้วใช่ไหมครับ
เอ่อคือคือคืออย่างนี้ครับการขึ้นเงินเดือนให้ใครเนี่ยและใครก็ชอบครับเนี่ยผมเป็นข้าราชการนะก็ปีหนึ่งก็ขึ้นนิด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 นะครับทีนี้มันก็มีข่าวนะครับว่าจะปรับเงินเดือนให้แต่ข้าราชการนะครับผมก็คิดทันทีนะผมเป็นข้าราชการบำนาญให้มันปรับให้หรือเปล่า ไม่ทราบนะผมตอนนี้ก็ยังไม่ทราบหรือว่าอาจารย์ทราบไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะการขึ้นเงินเดือนผมว่าทุกคนชอบครับทีนี้ผมว่ามันมีอยู่ปัจจัยตัวหนึ่งและเงื่อนไขตัวหนึ่งการขึ้นเงินเดือนขึ้นแล้วมันทั่วฟ้าหรือเปล่ามันทั่วหน้าหรือเปล่ามันให้กับทุกคนหรือเปล่าถ้ามาสสก็ได้ประชาชนก็ได้ประโยชน์จากตรงนั้นอย่างทั่วหน้ากันผมว่าโอเคทีนี้สสขึ้นแล้วก็ข้าราชการขึ้นแล้วก็นักการเมืองขึ้นแล้วประชาชนมันได้อะไรหรือเปล่าหรือว่าเสียหายอะไรหรือเปล่าอันนี้ผมก็ยังไม่ทราบนะถ้าขึ้นแล้วมันได้ประโยชน์ผมว่าโอเคเลยครับแต่ไม่รู้เนี่ยนะผมว่าเงินอะไรถ้ามันกระจายออกมาให้มันไปหมุนนะมันเป็นประโยชน์ทั้งนั้นแหละนะ นะแต่ก็พยายามให้มันกระจายมันทั่วที่สุดก็น่าจะดีที่สุด นะครับก็ ไม่ค่อยมีความรู้ทางด้านนี้สักเท่าไหร่นะ <laughs> ครับขอบคุณครับ
อาจารย์ไม่ต้องถามผมผมได้แค่ห้าร้อยบาทผู้สูงอายุ ตอนนี้ผมก็เอาไปซื้อลูกกอล์ฟเรื่อยๆเพื่อจะกระจายอย่างที่อาจารย์ว่า <laughs> เชิญครับมีคำถามไหมครับเราเหลือเวลาไม่มากนะครับน่าจะได้สักสองคำถาม คือวันนี้เนี่ยจะจัดเป็นเสวนานะครับผมไม่ได้เตรียมเนื้อหาเพราะคิดว่า ฟลอร์เนี่ยคงจะมีเรื่องที่อยากจะ ถามอาจารย์ชลิตขยับตัวมีคำถามไหมครับ ยังไม่ได้อ่าน
ไม่มี
ไม่มี
ไม่รู้ คำถามสุดท้ายเลยนะ
อ่ะ ถามได้ครับถามได้คืออาจารย์ณรงค์เนี่ยผมต้องคอยเบรกท่านนิดหน่อยเพราะว่าถ้าไม่เบรกเนี่ยท่านถามได้จนเลยเวลา นะครับแต่ว่าท่านอื่นต้องให้โอกาสท่านอื่นก่อน
ได้
มาอีกตัวหนึ่ง
เชิญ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 
ค่ะอ๋อไม่ใช่ค่ะอาจารย์เชิญก่อน
ไปไป
โทษนะคะ
เอ่อ ซุนวูนี่ก็ เกิดหลัง พระพุทธเจ้าเนี่ย แล้วก็อะไร ขงจื้อก็ก่อน
ก่อนซุนวูสิบกว่าปี
ก่อน
ก่อนซุนวูประมาณสิบกว่าปีนะครับ
นี่ล่วงเลยมาก็สองพันกว่าปีแล้วนะ ดังนั้นผมอยากจะถามอย่างเช่น อาจารย์ก่อศักดิ์ผู้เชี่ยวชาญเรื่อง ซุนวูนี่ลึกลึกลึกซึ้งมากๆนะ <coughs> ถามว่า ปรัชญาทั้งหมดมีกี่ข้อนะสิบสามเนี่ย สิบสามข้อ
เอ่อมีสิบสามบทนะ
โอเค
ตำราของซุนวู
อยากถามอาจารย์ว่า ให้ผ่านมาตั้งสองสามพันปีเนี่ยนะ มีบทไหนควรจะดึงออก และมีบทไหนที่เรื่องใหม่ๆนี่ควรจะเสริมเข้าไปถ้าอาจารย์เป็นซุนวูนิวซุนวูเข้ามาเนี่ยครับ
ผมก็มีบางอาจนะบอกว่าอันไหนมันดึงออกหรือว่าเพิ่มเติมนะนะแต่จริงๆนะมีความสมบูรณ์ของมันอยู่แล้วนะนักวิชาการทุกคนก็คิดว่ามันสมบูรณ์แล้ว นะแล้วทำไมต้องเป็นสิบสองบทตรงนี้ผมมีคำตอบ ทำไมไม่สิบสองบทหรือมากกว่าสิบสามบท จริงๆแล้วเพราะว่าจีนเนี่ยเป็นเป็นใช้ปฏิทินจันทรคติ จันทรคติมันสิบสองต้องบวกหนึ่งนะสามปีก็ต้องบวกหนึ่งเดือนขึ้นไปก็เป็นสิบสามนะผมไปเลี้ยงเต่าก็เจอคำตอบที่เต่า นะไอ้เต่าเนี่ยรอบๆมาสิบสองนะไปนับดูเลยนะมาสิบสองแล้วก็ที่ตรงกลางจะเป็นสิบสามโอ้ยผมไม่ได้ลบลอยรู้เลยทำไมคนจีนสมัยก่อนต้องเอาเต่าไปเสี่ยงทายเพราะเต่ามันรู้เลยนะบอกปีปกติคือสิบสองเดือนแล้วปีพิเศษคือสิบสามเดือนเพราะพระสิบสามเนี่ยนะเป็นตัวแรกที่ดีสุดๆของจีนนะเพราะนั้นจีนจึงไม่ได้รังเกียจตัวแรกสิบสามมีแต่ฝรั่ง นะผมว่ามันสมบูรณ์อยู่มันเองละแล้วก็ตัวนี้ผมผมมีไอเดียใหม่ๆที่จะอธิบายตำราโบราณเนี่ยนะ คนมักจะพูดว่าไอ้ตำราซุนอูขงจื้อหรือว่ารวมทั้งคุณนพพลที่จะศึกษาทางนี้จริงเพราะนี่มันเป็นตำราโบราณผมก็อย่าไปคิดอย่างนั้นผิดครับ มันเป็นตำรากระแสความคิดผมเรียกว่าต้นน้ำ ต้นน้ำนะอย่าเข้าใจเป็นโบราณมันเกิดจากตรงนั้นต้นน้ำไงเราจึงจะมีตำราทุกวันนี้ทุกวันนี้ที่เป็นกลางน้ำเอ่ยที่เป็นปลายน้ำเอ่ยเพราะฉะนั้นเราไปมองตำราโบราณว่าเป็นของเก่า ผิดแน่นอน ก็คือว่าเรากำลังตัดชีวิตของเราในอดีตให้สิ้นให้สิ้นไปเลยนะเพราะฉะนั้นต้องมองว่าไอ้ตำราเก่าๆพวกนี้นะมันเป็นตำราต้นน้ำบริสุทธิ์เข้าใจง่ายกินแล้วไม่มีพิษไม่มีภัย ไม่มีแน่นอนเลยครับคนไปอ่านตำราซุนอูของจื้อเล่าเจอพวกนี้ว่าไปเลยอ่านไปเลยมีแต่สติมีแต่ปัญญาทำให้มีจิตใจสงบ นะเพราะว่าเราไปกินน้ำที่ต้นน้ำที่บริสุทธิ์ไม่มีมลภาวะกินไปเถอะบริโภคไปเถอะไม่มีพิษไม่มีภัยแน่นอนนะผมสนับสนุนนะส่งเสริมให้อ่านตำราเก่ายิ่งเก่ายิ่งดียิ่งเก่ายิ่งเป็นต้นน้ำยิ่งบริสุทธิ์ยิ่งสะอาดสุขภาพกายยิ่งดี <laughs> นะครับขอบคุณครับ
คำถามสุดท้ายไหมครับเมื่อกี้มีท่านหนึ่งอยากจะถามใช่ไหมครับ ผมต้องขออนุญาตเราเหลือเวลาประมาณสักสามนาที มีมีไหมครับ
คือถ้าไม่มีผมจะขออนุญาตสรุป
ฮะเดี๋ยวผมจะเชิญทั้งสองท่านสรุปตอนนี้ไม่มีใช่ไหมครับ
คำ
ถ้าถ้าไม่มีผมขอเชิญคุณก่อครับ
ครับก็คือ เสริมอีกนิดหนึ่งของที่อาจารย์ ก่อศักดิ์ก็คือว่า หลักการ ตำราพิชัยสงครามของซุนวูคือหลักการ หลักการนี้เป็นหลักการที่ universe เช่นที่อธิบายว่า ก้อนหินถ้าอยู่เฉยๆก็ไม่มีอะไรไม่มีประโยชน์อะไรแต่ถ้าก้อนหินมัน อยู่ในที่สูงแล้วถูกผลักลงมา ความแรงที่มันกลิ้งลงมาอันนี้คือหลักการไม่มีไม่มีไม่มียุคสมัย นะแล้วก็หลักของการ เลี่ยงสงคราม มันไม่มีล้าสมัย แต่ตำราพิชัยสงครามของจีนรวมเล่มนี้แล้วหกมีทั้งหมดดังๆเจ็ดเล่ม เล่มอื่นๆมีล้าสมัยเพราะมักจะพูดถึง ชนิดของอาวุธ เมื่อไปยุคสมัยแล้วมีชนิดอาวุธอะไรก็จัดทัพแบบไหน เมื่อมีทัพแบบสมัยโบราณอย่างสมัยที่จินซีเนี่ยยังไม่มีกองทัพม้านะ แต่เอาม้ามาเทียมรถ เป็นรถศึกแบบโรมัน ไม่มีคนขี่ม้าแล้วออกไปเป็นพันๆตัวไม่ใช่ เห็นไหมยุคของจินซีเป็นอย่างนั้นแต่พอมาสู่ยุคของฮั่นเนี่ย ต้องรบกับพวก มองโกพวก ชงหนูพวกที่เป็นนักรบบนหลังม้า เริ่มจะต้องสร้างกองทัพม้าเพื่อรบกับกองทัพม้า ตำราพิชัยสงครามยุคหลังๆของหลังซุนวูจึงล้าสมัยเร็ว นั้นตำราพิชัยสงครามซุนวู จึงไม่มี แต่ถ้าเราพยายามจะหา ไปค่อนแคะ ไม่รู้นะไอ้บทการใช้ไฟอะไรเงี้ยอาจจะอาจจะมีสิทธิ์ที่จะเรียกว่าหมดยุคสมัยได้เพราะสมัยนี้เนี่ย จะใช้ไฟได้ยากมากถ้าเกิดสงครามอิรัก
ใช้ระเบิดไงครับเดี๋ยวมันก็มีไฟตามมา
มันคง ระเบิด แต่เขาสมัยนู้นคือจุดไฟ ล้อมคอกอะไรเงี้ยนะสมัยนี้มันก็ มันไม่ค่อยจะมีได้ผลอะไรเงี้ยถ้าจะมีอย่างนี้ก็พอจะ เรียกว่า เทคนิคเทคนิคของ อาวุธเทคนิคของสงครามอาจจะพอมีแต่หลักซุนวูเนี่ยเป็นคลาสสิกจริงๆ เป็นคลาสสิกจริงๆแล้วทั่วโลกเนี่ยศึกษาตำราพิชัยสงครามซุนวูทำไมมันไม่ล้าสมัยเพราะมันเป็นหลักการ
ขออนุญาตตรงนี้เพราะผมประทับใจเรื่องไฟ ผมเองมีความรู้สึกคล้ายคุณก่อว่าแต่จริงๆในบทนั้นเนี่ยซุนวูใช้เวลาส่วนมาก เขียนถึงวิธีที่จะต้องไม่ใช้ไฟ เขียนว่าคนตายแล้วทำให้ฟื้นไม่ได้ ห้ามแม่ทัพหรือว่ากษัตริย์เนี่ยไปรบเพราะความโกรธเคืองใช่ไหมครับเพราะตรงนั้นนี่ไม่ล้าสมัย